หนาวแล้วมีอะไรคะ
หนาว
หิมะตกนะคะแล้วก็การเดินทางใช้อะไร ที่ประเทศฟินแลนด์จะมีกวางเรนเดียร์นะคะใช้ลากล้อเลื่อนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า sleigh นะคะเป็นล้อเลื่อน ก็จะผูกแล้วคล้ายๆเกวียนบ้านเราแต่ว่ามัน ไม่มีล้อนะคะเป็น sleigh แล้วก็ใช้กวางเรนเดียร์นะคะลากแต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้กวางเรนเดียร์ไม่มีแล้วเขาใช้อะไรคะ ใช้อะไร
ม้า
ม้าเหรอคะ ม้าไม่ค่อยทนหนาวเท่าไหร่ ใช้อะไร
กว้าง
ใช้สุนัข พันธุ์ที่ตัวใหญ่ๆนะคะพันธุ์ดูไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะคะ
เป็นไรครับ
สุนัขจะเป็นคนจะเป็นตัวที่ลาก sleigh แทนนะคะ
ให้มึงโยนสลิงหน่อย
เพราะฉะนั้นในวันที่ เดี๋ยวนี้ในเพลง Jingle Bell เพลง Jingle Bell จึงมีคำว่า sleigh
สลิง
จึงมีคำว่า sleigh คือล้อเลื่อนนั่นเอง
เลน
นะคะ
การจือไอเลงเลย
แล้วซานตาคลอสจะมอบของขวัญในวันไหนคะ วันคริสต์มาสเลยไหม มีใครรู้ไหม คืนวันที่ 24 เขาจึงเรียกว่า Christmas Eve ซึ่ง Eve ย่อมาจาก Eve ย่อมาจากอะไรคะ ไม่ให้ว่าเป็นระยะเวลา Eve ย่อมาจากอะไรใครรู้บ้าง Eve ย่อมาจาก evening evening หมายถึงตอนเย็นหรือตอนค่ำนั่นเองนะคะ Christmas Eve คือเย็นก่อนวันคริสต์มาสนะคะ เขาจะเรียกว่า Christmas Eve ตอนกลางคืนวัน Christmas Eve นี่แหละจะมีการ ซานตาคลอสไปหยอดของขวัญให้แล้วก็ เด็กๆมีความฝันว่า ทำไมคะ ถ้าแขวนถุงเท้าที่บนหัวเตียงหรือหน้าปล่องไฟจะมี ของขวัญให้ จากใครคะ จากแซนต้าแต่ว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนเอามาใส่ให้ ใคร บางคนอดตาหลับขับตานอน อยากเห็นแซนต้ามาตอนกลางคืนนั่งเฝ้าอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสนั่งเฝ้าอยู่ตรงถุงเท้าที่แขวนไว้ ปรากฏว่าหลับไปก่อนตื่นเช้ามาเห็นของขวัญอุ้ยทำไงดีเมื่อคืนอุตส่าห์ดูแล้วทำไมไม่เห็นซานตาคลอสก็คือจริงๆแล้วซานตาคลอสก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองนั่นเองพอเห็นว่าลูกหลับก็เอาของขวัญเนี่ยมาให้ถ้าเป็นเด็กดีมากก็ของขวัญชิ้นใหญ่เด็กดีรองลงมา ก็ของขวัญลดหลั่นมาเป็นการ เพื่อให้เด็กนะคะได้ทำความดีนะคะ อ้าว ทีนี้ อ้าว ที่ฟังมาเนี่ย ฟังมาเนี่ย จำได้บ้างไหม ซานตาคลอสคนแรกชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะซานตาคลอสคนแรก มา นี่มา เอาเตรียมรางวัลให้ด้วยนะคะคุณครูเชิญข้างหน้าค่ะ
พี่หวานพี่หวาน กดถ่ายรูปภาพนิ่ง กดตรงไหนอะ
ชื่ออะไรคะ